อะไรคือเสน่ห์แห่ง MICE ในเมืองหลวงที่ชื่อว่ากรุงเทพมหานคร การที่มหานครกรุงเทพมีสถานที่จัดการประชุมที่ผสานเอาความสะดวกสบายและเสน่ห์ด้านอื่นๆเข้าไว้ในที่เดียวกัน นับเป็นเสน่ห์สำคัญที่ทำให้เมืองหลวงแห่งนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานที่จัดกิจกรรม MICE ที่สำคัญครับ
เซ็นทาราแกรนด์เนี่ยเป็นโรงแรมที่ถูกออกแบบมานะคะเพื่อตลาด MICE โดยเฉพาะค่ะ เรามีโรงแรมขนาด 505 ห้องนะคะ รวมทั้งห้องประชุมขนาดย่อยไปจนถึงขนาดใหญ่ทั้งหมด 21 ห้องนะคะ เพื่อรองรับการประชุมในทุกขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ได้ถึง 5,000 คนนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังรับตลาด Exhibition ได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญของโรงแรมนะคะที่ทำให้ตลาด MICE เนี่ยมาใช้บริการที่โรงแรมเราทุกปีนะคะ
Royal Paragon Hall ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของอุตสาหกรรม MICE ตั้งอยู่บนชั้น 5 สยามพารากอนนะครับเป็นสยามพารากอนที่เป็น shopping center ที่ใหญ่ ส่วนที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่ก็คือการที่ผู้จัดงานจะได้มาใช้บริการพร้อมสรรพทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งการพักผ่อน การได้เห็นความเป็นไทยในศูนย์การค้าที่หนึ่งระดับของโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการหมุนเวียนเม็ดเงินที่เป็นจำนวนมหาศาลนะครับที่สามารถใช้สอยได้ในวันเดียวกัน พร้อมสรรพกับให้กับผู้ที่มาจัดงานผู้มาแสดงงาน แล้วก็ผู้ที่มาชมงานด้วย
ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายเกี่ยวกับอุตสาหกรรม MICE ติดตามเข้าใจ MICE ในครั้งหน้าครับ